เออแจ๊ด
ว่าไง
เห็นที่หน่อยดิแข่งรถกันเปล่า
มาดีมาดีมามามาที่ให้มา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 
มันจะแข่งโดยไม่มีเดิมพันจริงๆเหรอแจ๊ด
มีดิเดิมพันเท่าไหร่อ่ะตาละหมื่นมาดิ
สนใจว่าแจ๊ด
เฮ้ยหมื่นแพงไปนะ
เฮ้ยตาละหมื่นตาละหมื่นนะ
อันนี้คือเพื่อนเองอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอปเปอร์
อ๋อโอเคตาละหมื่นนะ
อ่ะครับตาละหมื่นเฮ้ยซ่อมอะไรเฮ้ยไม่ต้องซ่อมแล้วเฮ้ยเสียเวลาเฮ้ย
ไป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 ไม่ต้องซ่อมแล้วไปไปเลยมึงกดเข้าเข้าสกอตอะไรเงี้ยเข้านี่
เข็มขัดเลยนะ
แจ๊ดมึงแพ้เดี๋ยวกูจ่ายเอง
ได้เพื่อน ใจป่าอีกแล้ว
กูรวยเว้ยวันนี้กูรวยเว้ยตังเพื่อนอ่ะ
ตังเพื่อน
มึงดูคนเหลี่ยมดิ
เพื่อนขอแข่งแข่งเพื่อน
รถแรงฝ่านะเหลี่ยมก่อน
รถแรงกว่ารถแรง
เพื่อนกินขาดเลยเหรอวะโอเคโอเคไม่ถามไม่ถามเพื่อนขับดีเลยกัน เขาอากิระก็ชิวเหมือนกันนะเนี่ย ข้างหลังไหวเปล่าครับโอ้โหชนกันเป็นผักเป็นปลาเลย เอ้ยเร็วๆหน่อยดีว่าเอาเหี้ยตกเข่าไปหนึ่งไม่รู้ว่ากูรู้ที่ที่รู้มาสามคนนะเมื่อกี้ ด้านหลังก็สามหมื่นแล้วอ่ะ หาตังค์ใช้กูเหรอวะเพื่อนที่มึงยืมกูไปสองหมื่นนะเพื่อนโอเคโอเค ชิวว่ะเพื่อนกินฟรีรอบโต๊ะเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยแม่งนำขาดเลย สวยแจ๊ดแจ๊ดสวยสวยแจ๊ดสวยแจ๊ดยาวไปเลี้ยงไปยาวไป เก็บโค้งนิดนึง สวยสปีดต้นดีแล้วสวยเข้าวง วงในเล่นรอบนอก ยังไงครับเนี่ยมือหนึ่งไปเลยเชลเชลแดกรอบวงยัก ไม่ต้องใช้แล้วมั้งสมาธิอ่ะกินขาดขนาดนี้ละ รถแม่งแรงจริงกว่าของจริงกว่าเพื่อน อ่าชิว เอ้ยไม่ใช่ทางลัดว่ะเพื่อนมันมันลงไปแล้วอ่ะมันมันขับหนีเราเหรอวะเพื่อน รู้สึกว่ามีคนใช้ทางลัดว่ะเพื่อน
มารัดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้แจ๊ดขับดีๆหน่อยดิแจ๊ดมันมีคนใช้ทางลัดแจ๊ดฟังกูดิเพื่อน ขับดีๆเพื่อนฟังกูเร็วๆไม่ใช่ทางลัดป่ะนี่มึงใช้ทางลัดป่ะนี่ ขับดีๆตึงๆหน่อยดิเพื่อน แจ๊ดขับดีๆแจ๊ดไอ้แจ๊ดไอ้สัตว์แจ๊ดไอ้แจ๊ดฟังกูดิแจ๊ด ขับดีๆเป็นบอดี้ฮะ
เบอร์
กูเสียสมาธิพ่อแม่นี่แหละ
ชิวแล้วเพื่อน ชนะแบบชิวๆอ่ะ เอ้าแจ๊ด ชนะแล้วเหรอ
ชนะละ
เก็บมาทุกเสาเลยใช่ป่าวะ
สามคันอะเก็บเลย มานี่มานี่เฮ้ยมึงยืนแอคตรงนี้ดิ เอ่อ
ขับรถคนหัวเบียด
หนึ่งศูนย์หกสี่
ทำเหี้ยอะไร
รถกูพัง
หนึ่งศูนย์หกสี่หนึ่งศูนย์หกสี่
นั่นแหละไอ้เหี้ยมันจะเบียด
แจ๊ดรถกูพัง
ไม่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 หนึ่งศูนย์หกสี่ครับ
ห้าพันพอแจ๊ด
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยดูดิ
ไม่ไม่หนึ่งศูนย์หกสี่ครับหนึ่งศูนย์หกสี่ โอนมาครับโอนมา
น้องได้ยินไหม
หนึ่งศูนย์หกสี่ เฮ้ยผมไปรับเงินแดงครับผมเอาเงิน
โอนมาแล้วผมโอนมาแล้ว
เอาไปโพเองครับเอาไปโพ
โอนมาแล้ว
เฮ้ยผมไปรับเงินแดงเฮ้ย
ได้ผมไปหนึ่งเลยนะ
ผมไปรับเงินแดงเอาเงินสดมาเร็ว
นั่นนั่นเอาเงินแดงมาคืน
ก็กินมาก่อนดิ
ช่างซ่อมรถให้หน่อย
หนึ่งศูนย์หกสี่
ปาโอแบ่งกัน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินนะแต่ละยิ้มไม่ได้ยินนะหัวดับ
ปาโอคนละห้าพัน
ได้ได้ได้
ได้มีอยู่ห้าพัน
มึงจ่ายไปก่อนเลยมึงจ่ายไปก่อนเลย
เก็บรอบวงเลยเหรอวะ
ใช่เพื่อน
ชิวกันไปเพื่อน
ตอนนี้มีอยู่ห้าพันในบัญชี
เธอก็ฉลาด
มันโกง ก็บอกว่ารถจะพังก็ยังไป
แชบแชบแชบ
โผล่มาให้แป๊บเดียว
งั้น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 มึงให้น้าออกให้ก่อนเดี๋ยวกูกิฟเงินแดงให้น้าเลย
เอารถจะพังนะ
นะ
น้าเอาไปหมื่นหนึ่ง
อะไรวะ
เดี๋ยวกิฟเงินแดงให้หมื่นหนึ่งมันให้เงินแดงมาเนี่ย
เอามาดิ กิฟมา หนึ่งศูนย์หกศูนย์เลขกระเป๋าเลย
หนึ่งศูนย์หกสี่ หนึ่งศูนย์หกสี่
พอไม่แข่ง รถโกง
ลองรถโกงไอ้เหี้ยอยู่ที่คนขับ
ไปมึงเลิกขับเลยต้องมาแข่งใหม่ได้เปล่าแก้ตัว
ได้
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 ได้เหรอเพื่อน
ได้ได้ได้
เออมึงดีดีเฮีย
รอบนี้สองหมื่นนะ
หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
รอบนี้สองหมื่น
ไม่หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ด้วยผมด้วย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ก็เนี่ยเล่นด้วยดิ
นากินรอบวงนะก็ได้นะก็ได้กำไรแล้วอ่ะ มึงเงียบเงียบดิมึงนั่งเงียบเงียบดิเวลากูขับอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ย
อะไรนะ กูไม่กูให้กำลังใจมึงไม่ได้ไงโอเคโอเคได้มึงฟังกูนะถ้ากูนั่งเงียบมึงไม่มีทางได้ชนะหรอก
โอเคโอเคได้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 
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูรอบนี้กูจะเงียบให้โอเค
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ไม่กูอยากเห็นไงว่ามึงจะชนะหรือเปล่าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมื่นหนึ่งนะรอบนี้หมื่นหนึ่งนะ
โอเคหมื่นหนึ่ง
เร็วๆครับ
ก็คือถ้าใครได้กินก็แดกรอบวงแค่นั้นเองสามคันใช่ไหมทั้งหมดสามคันนะ เพื่อนร้องเพลงหน่อยดิราม
ไม่มึงต้องชนะเดี๋ยววะเพื่อน
มึงร้องเพลงหน่อยดิกูอยากฟังโตเกียวดิฟดิโตเกียวดิฟ
ไม่มึงชนะมึงชนะได้อยู่แล้วเพื่อนมึงฟังกูดิ
ไอ้รามถ้ามึงแพ้
ไม่มึงมึงกูอยากฟังมึงร้องโตเกียวดิฟป่ะเพื่อน
ไม่อะมึงเอาเลยเต็มที่เลยเพื่อนกูจะดูความสำเร็จของมึงเว้ย
เฮ้ยก็อยากกูอยากได้ยินเสียงมึงอะเพื่อน
ไม่ไม่มึงไม่ต้องมาอยากได้ยินเสียงกูไม่ไม่
เสียงมึงเป็นในตัดอะเพื่อน
ไม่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  มึงฟังกูมึงบอกว่าเดี๋ยวมึงจะชนะให้กูดูไงกูจะเงียบให้
ได้ได้ได้เพื่อนได้
โอเค
ดูดูตรงแล้วคนข้างๆน่าจะเอาจริงละ
งอจริงเถอะเพื่อนกูขอละ
อ๋อ
ได้ด้วยเหรอ ไม่ชนมันเลยไม่ใช่เหรอเพื่อน
เออไม่เป็นไร เพื่อนเราต้องมีน้ำใจในกีฬา
โอเค เฮียเอาหลุดเฟรมแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราต้องมีน้ำใจในกีฬา ไม่
ไหวเปล่าหรอเฮ้ยไหวเปล่า
โอ้ยเค ไม่น่ามายุ่งเลย เกะกะจริงๆเลยรถมึงเนี่ยเคเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยถอยกูก่อนถอยกูก่อนเฮ้ยกูแข่งกันอยู่
เก็บโค้งนิดนึงเดี๋ยวเพื่อน
มาเหมือนดุกดุยเลยอ่ะ
ตอนนี้เราที่หนึ่งอยู่
ดุกดุยเลยอ่ะ
มึงมึงใช้สมาธิขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เพื่อนเพื่อนไอ้จี้แจ๊ด
ปากว่าอีกแล้ว แล้วคันเขียว
มานอกที่หนึ่ง
ชนะอีกแล้ว
แข่งกี่รอบกี่รอบไม่ชนะว่ะเพื่อนเบื่อแล้วว่ะ
ได้ตังค์สี่แล้ว
พิงกำแพงมันอันที่เท่าไหร่วะเพื่อน
หนึ่งศูนย์หกสี่ครับ หนึ่งศูนย์หกสี่ครับนะ
ใครชนะวะ
ฮะ
หนึ่งศูนย์หกสี่ครับนะ
อ่ะเอากูเห็นไอ้นี่นำอยู่ไม่ใช่เหรอลาโอนำอยู่ไม่เหรอ
โดนจี้ตูดรถพังเลย
ไม่ครับไม่ครับอยู่ที่ฝีมือการขับครับ
ทำไมมันไวจังวะก็ขับ
เออมึงปกติเหมือนกูเลยเมื่อวานกูก็แซงมันอย่างเงี้ยแหละ
เท่าไหร่นะหนึ่งศูนย์หกสี่
หนึ่งศูนย์หกสี่ครับ
เท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งครับ
โอ้
ไอ้แจ๊ดทำไมกูเห็นแต่คนหยิบโทรศัพท์วะเพื่อน เขากำลังโอนเงินให้มึงวะ
แล้วไอ้เคไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวหลุดไปแล้วมั้งเพื่อน
ใช่ใช่
กูโอนไปละ
ไปเถอะ
เงินเหรอเพื่อน
โกงว่ะ
กูอยากแบบอยากหยิบโทรศัพท์บ้างอ่ะเพื่อนอยากจ่าย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
เอาปะล่ะสองคันเอาปะล่ะ
อย่าเลยครับลุงเอาเอาเอาเพื่อน
ได้ครับ
เอาเปล่าสองคันน่ะ
ได้ครับเอาแล้วไอ้เคไปไหนวะแป๊บนึงนะ
ห้าหมื่นนะ
เอาเปล่าห้าหมื่นอ่ะไหวเปล่าไอ้แจ๊ดมึงไหวอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนมึงไม่กล้าวะแค่ห้าหมื่นอ่ะ
เอาปะล่ะ
ได้ครับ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 เคอยู่ไหน
โอ้กำลังไปแคนตกแมปแตกแล้วก็ไปเหินลงน้ำมารอบนึงเออเนี่ย
ไม่บัมไม่ชนนะแต่แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นทางโค้งหรือแบบมันพลาดไปชนก็ผมผมไม่ผมไม่ถือ
โอเคได้กี่บาทนะห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ห้าหมื่น
โอเคได้
โอ้โหเฮียบัมพูดอย่างเงี้ย
เอาหน่อยดีวะเพื่อน
ไม่คณะไม่ได้แข่ง
กูรู้
เธอก็ไปว่าเอามันเอามันก็แข่ง
แข่งที่ไหนมันไม่ได้เติมพัน
มึงเบรกให้มันไปก่อนเพราะมันเกะกะใช่ไหมเพื่อนกูรู้มึงไม่ต้องตอบกูก็ได้เออกูรู้แกว่ามึงแบบตึงอะเพื่อน
รู้ได้ว่าไม่เดิมพัน
ไม่เห็นฝุ่นเลย
เธอก็ไปไอ้นี่มันนะ
เฮ้ยชิวว่ะเพื่อนรอบนี้ก็ชนะอีกแล้ววะเบื่อว่ะเฮียเอ้ยชิวเกินไปว่ะบางทีอ่ะ
มึงนี่นะดราม่าเรียกคนดูอีกแล้วนะมึงนี่นะ
ว่าอะไรก็เอาจริงร้องไห้จริงนะเนี่ยโอ้โหแม่งก็คือแบบแดนเตอร์ไม่รักอ่ะ
กูรอตังค์ก่อนห้าหมื่น
นิ่มเกินนิ่มเกิน
จะร้องมึงอะห้าหมื่นอะ
นิ่มเหมือนขี้ให้กูเหยียบเลยว่ะเฮ้ยมันไม่มาขนมันไม่มาขนาดนั้นเลยวะมันนานจังวะ
มึงเป็นไรฮะฮิปโปโปเตมัสดราม่าเรียกคนดูนะมึงน่ะ
เอ้ยดราม่า
หลังแหวนมึงอ่ะไม่เช็คมึงไม่มึงไม่เช็คลำคออ่ะไม่ได้ยินเองอ่ะกูพูดไปแล้วมึงไม่ได้ยินเองนี่เฮียกูโดนบิดว่ะเพื่อนเพื่อนลามมันบิดกู
เฮียเดี๋ยวกาวมึงชูอย่างเดียวเลย
มาละ
จ่ายได้ครับ
แคสอ่ะ
อ่าคุณ
โอ้มันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะ
คุณคว่ำไปตั้งแต่โค้งแรกบอกว่า
เฮ้ยมัน crash จริงๆมัน crash จริงๆก็ตอนคว่ำมา crash เลย
ก็คือภาพอะครับมันก็ไม่มีโอกาสที่จะพลิกชนะ
แคสจริงๆจ่ายครึ่งนึงได้ปะล่ะ
สามหมื่นก็ได้ครับ
สองหมื่นนะมันแคสอ่ะ
โอ้คุณแพ้คุณก็ยอมรับสิงั้นงั้นผมไม่เอาก็ได้ครับก็ก็มันก็แลกกับศักดิ์ศรีคุณนะครับผมไปละ
ลากู ตักสียาฮู
กูหลอกปะไอ้เหี้ย
บางทีมันก็โก้เกินไปเพื่อนบางทีอ่ะ
แบบมันเสียมันยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแบบไม่จ่ายตังค์อ่ะ
อันนั้นกูรู้ไว้เพื่อนไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะเราชนะไม่ไหวว่ะ Nope ฮ่าชิวเกินว่ะเพื่อน
เติมน้ำมันก่อนเพื่อนเติมน้ำมันก่อน
Through the wastelands, through the highways, till my shadow.